สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY ครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถยนต์ mg แซด เอส อี วี นะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่หัวหินนะฮะวันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวธรรมดานะ เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Club Thailand นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแจมกับเขาวันนี้เขานัด meeting กันแล้วก็ ไปค้างคืนหนึ่งคืนนะครับ ที่หัวหินนะครับ ส่วนพักโรงแรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงสามสิบสี่ นาทีนะครับ จุดนัดพบแรกของเราก็คือที่ปั๊ม พี ที เขาย้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่า Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เนี่ยมากันกี่คันแล้วแต่ละคันนี่เด็ดๆขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย และตอนนี้นะฮะเราก็มาถึง ปั๊ม พี ที นะครับที่เขาย้อยแล้วนะครับ ก็ มาใช้บริการของ Elex by อี แก นะครับ นี่ แล้วนี่ โอ้โห มาถึงนี่แก๊งวอลโว่เขามารวมกันเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูก่อน อ่า แล้วตอนนี้นะครับ วอลโว่มากันหลายคันแล้วนะ มีกี่คันเนี่ยหนึ่งสองนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ คันนี้คือวอลโว่ วอลโว่ทำสีนี้ด้วยนะฮะ รุ่นนี้เป็นเอ่อ mg เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ นี่โหมีหลายสีเลยนะ เรียกว่าน่าจะครบทุกสีเลยนะครับ ที่วอลโว่เขาทำมาขายนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะได้ เกาะติดนะฮะ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ กัน อ่าตอนนี้แยกย้ายกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปหมู่นะ ทุกคนก็แยกย้ายกันขึ้นรถแล้วนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนพื้นที่ตรงส่วนนี้นะครับ จากทางปั๊ม พี ที แล้วก็ ของทางอิเล็กซ่านะครับ อ่า แล้วก็เขาก็สนับสนุนกาแฟให้ ด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ยืนประจำรถกันแล้วนะโอ้โห ก็ วัยรุ่นกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ โหนี่มาเป็นครอบครัวครับนี่ ท่านผู้ชมครับเป็นที่รู้กันนะฮะว่า เมื่อซื้อ Volvo เนี่ยนะครับเขาจะได้แพ็กเกจนะครับในการแถมค่าชาร์จนะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยของทางค่าย อี เอ Anywhere นะครับมูลค่า สองหมื่นห้าพันบาทนะครับทีนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวเรามาลองดูว่าแล้วเขาจะชาร์จยังไงนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ
มันยอดมาก
ให้มาเป็น Gift Voucher หรือว่าให้มาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เนี่ยชาร์จที่ อี เอ Anywhere จะเป็นยังไงนี่เรามี ผู้ใช้จริงมาเลยนะครับเดี๋ยวชาร์จจริงๆให้ดูเลย อ่าเมื่อมาถึงตู้ชาร์จนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ผู้ใช้จริงมา ทำให้เราดูเลยนะครับอ่าขออนุญาตนะครับพี่
อย่างแรกเราก็เปิดฝาไว้เลย
เปิดฝาไว้เลยแล้วเราก็เปิดแอป
อ่าทีนี้
อี เอ Anywhere ปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผมใช่ครับ กดตรงอี
อ่า
วี Charger
อ่า
นะครับ ก็สแกน
สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าตู้
ไปต่อ
นะฮะอ่าอันนี้อยู่ในร่มนะครับสแกนได้แน่นอนถ้าเป็นตู้กลางแดดก็ต้องเอามือป้องๆนิดนึงอ่า
ฮะ ใช่ ไปต่อทีนี้ อันนี้เราต้องเลือกแล้วฮะ หัว A หัว B หัว B ใช้
อ่าหัว A หรือ B
เราก็ไปหัว A
อ่าแล้วฝาตู้ก็จะเปิดมา
ใช่ครับ ก็กดไปต่อ ทีนี้เอ่อของ Volvo จะได้เอ่อ voucher อยู่นะครับ เราก็เลือกโปรโมชั่น
อ๋อต้องกดเข้ามาโปรโมชั่นจะแตกต่างกับชาร์จปกติ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อะไรครับ
กดตรงนี้สามารถใช้ได้สองหมื่นสามร้อย
เหลืออีกสองหมื่นกว่าโอ้โหท่านผู้ชม
อ่า ทีนี้พอเรากดโปรโมชั่นเสร็จแล้ว
แลกเป็นเงินสดได้ไหมครับพี่
มันไม่ได้ก็ดี
<laughs> อ่า
ถ้าแลกเป็นเงินสดได้หมื่นห้าผมก็เอา
อ๋อนั่นน่ะสิฮะอ๋อตู้ก็อ๋อพอเราเลือกโปรโมชั่นก่อนนะครับฝาตู้เปิดโอ้โหมีรปภอยู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ ทีนี้อันนี้ก็คือขั้นตอนการยกงูหลามออกจาก
อ่าอันนี้ก็ จะเป็นปัญหากับสุภาพสตรีนิดนึงนะครับ อ่าก็เสียบชาร์จปกติเลย อ่า
ชาร์จเสร็จแล้ว แต่ก็ไปต่อ ไปต่อ เริ่มต้นการชาร์จ เดี๋ยวเวลาแป๊บหนึ่ง
อ่าก็คุยกันอยู่นะครับรถกับตู้คุยอ่าถือว่าเร็วนะถือว่าเร็ว
นะ ฮะนี่ฮะ
เริ่มชาร์จแล้ว อ่ากำลังกำลังกำลังส่งสัญญาณอยู่ปุ๊บปุ๊บจ่ายไฟละ
ครับ อ่า เริ่มแล้วฮะ
อ่าเช็คละมีแบตนะฮะหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่าเราก็เริ่มชาร์จตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ โอเค ขั้นตอนตอนเริ่มชาร์จก็จบละ
อ่าก็จะแตกต่างกับเอ่อชาร์จปกติก็คือต้องกดเลือกโปรโมชั่น
เดี๋ยว ใช่ ถ้าสำหรับ Volvo นะฮะ
แล้วก็ ซึ่งขั้นตอนปกติถ้าไม่มีโปรโมชั่นก็คือต้องตัดบัตรเครดิต
ตัดบัตรเครดิตใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเลือกโปรโมชั่นแล้วฝาตู้ก็จะเปิดนะครับ อ่าแล้วมีรปภอยู่ด้วยนะฮะมีเศษซากอารยธรรมอยู่ในนี้นะ ก็ชาร์จปกติเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเข้า กี่กิโลวัตต์ อ่านะครับ ตอนนี้
กระแสไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ ถ้าดูที่รถ
อ๋อต้องไปดูที่รถต้องไปดูที่รถอ่ะขอขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ
ห้าสิบห้ากิโลวัตต์
อ่ามันชาร์จเข้ามาที่ห้าสิบห้ากิโลวัตต์นะครับอ่าเพราะว่าตอนนี้แบตรถคันนี้มันเยอะอยู่นะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวจะให้คันอื่นใช้วิธีการหยุดกดเลิกเลิกชาร์จ
ครับผม โอเค อ่ะ อันนี้นะครับพอกดเลิกชาร์จแล้วก็หยุดการชาร์จ
อ่า
ก็คือ
แล้วตกลงกดตกลง
ตกลงนะครับ เช็คเอาท์
อ่าโอเคแล้วก็ปลดสายเอาเก็บเข้าตู้ปกติ
ตกลง ครับใช่
โอเค เรียบร้อย ขอบคุณมากครับพี่อ่าซึ่งตู้นี้นะครับเขาบอกว่าจ่ายได้แม็กเนี่ยอยู่ที่ร้อยเก้าสิบสี่กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ไฟมันเป็นนี่นะ สี่ร้อยโวลต์นะครับ นี่รับมันรับได้สอง สองร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบนะครับ อ่า มันก็เลยได้เนี่ย ดี ซี ได้ถึงสองร้อยแอมป์นะ
เรานั่งอยู่แต่ว่าผมจับคนไม่ส่งบ้านก่อน
ตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ ของทาง Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ เขามีการมาทานอาหารนะครับ ก็เป็นบุฟเฟ่นะ
อ่าเดี๋ยวเรานับก่อนนะฮะ
ในเป็นไลน์บุฟเฟ่ของทางโรงแรม
ตอนนี้มันมี
แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ นี่เป็นพิธีกรอันนี้ก็จะเป็นผู้ใช้งาน
ทั้งหมดกี่คันฮะ
เอ็กซ์ ซี สี่สิบหมดเลยนะครับนี่เขาบอกยี่สิบสองคันนะ
ยี่สิบสอง นะครับมีชิงกลับบ้านไปแล้วหนึ่ง
แล้วก็
นะฮะคนนั้นรีบนะวันจันทร์ก็เที่ยวเสร็จขับกลับกรุงเทพ
เขามีการแข่งขันมีกิจกรรมนะครับ
โอ้โหไป เอ็ม จี หนึ่ง
ยี่สิบสองนี่ตัด เอ็ม จี ครับคุณหมอ
พี่หมอฮะ
คุณหมอครับยี่สิบสองนี่ตัด
ยี่สิบสองนี่รวม เอ็ม จียัง
หักแล้วหักแล้ว
อ๋อหักแล้วหักแล้วแต่ว่าตอนนี้เอ็มจีผมมีสิบ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นรางวัล ของเขานะครับ นี่มีกิจกรรมนะฮะมีกิจกรรม
หายเยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวมาดูว่ากิจกรรมเขาเป็นอะไรกัน
มีใครไม่ส่งกันบ้านครับยอมรับมาซะดีๆ
ยี่สิบสองคันนะครับไม่นับผมนะไม่นับผม
รอแป๊บหนึ่งได้ครับรอแป๊บหนึ่งได้ครับรอแป๊บหนึ่งได้
ให้ให้ให้คุณพ่อถ่ายส่งมาก็ได้ครับ
เออได้ เออเดี๋ยวจะไปยากไปยากเดี๋ยวรอรถกลับมาก็ได้บอกอยู่เนาะบอกอยู่เนาะ มีใครไม่ส่งอีกไหมฮะ
มานะครับ
อันนี้เขากำลังประกาศรางวัลนะครับ
ได้ครับ
การขับมาจากกรุงเทพมาหัวหินนะครับ ว่าใครประหยัดที่สุดนะครับ
อันนี้คืออะไรฮะอันนี้ครับ
สิบเจ็ดเท่าไหร่ฮะ
สิบเจ็ดจุดแปดครับ
สิบเจ็ดจุดแปด
เหมือนมาแจกรางวัลกันเอง
นี่ประกาศรางวัล
เดี๋ยวเดี๋ยวนะวิ่งวิ่งมาวิ่งมากี่กิโล
ปิดแอร์วิ่งมา
สิบเจ็ดจุดแปดนี่กี่กิโล
สองสองร้อย สิบเจ็ดจุดแปดครับ สองร้อยสิบเก้าจุดห้า
สองร้อยสิบเก้าจุดห้ากิโลอันนี้อันนี้ดีสุดแล้ว
อ่ะอันนี้ลองสุดท้ายไง
ลองสุดท้ายไม่ได้ไม่ได้รางวัลนะฮะ
ไม่ไม่ สี่ของใครครับ
ไม่ใช่กูแน่ๆครับสิบเจ็ดจุดสี่นี่ของใครฮะ
สิบเจ็ดจุดสี่
สิบเจ็ดจุดสี่ของใครฮะ
เก้าเหรอครับ
สิบเจ็ด
คุณก่อนก่อน
โอ้
อ้าว
โอ้โหมาคนเดียวด้วย
โอ้โห
สิบเจ็ดจุดสี่กิโลวัตต์อาวต่อร้อยกิโลนะครับ
อ่ะเชิญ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 พี่หมอเนมดีกว่าเชิญพี่หมอเนมดีกว่า พี่หมอเนมดีกว่า
ขับกรุงเทพหัวหินมา
เดี๋ยวไปเลือกเลยครับอยากได้อะไรครับ
ตอนนี้เรากลับจากที่หัวหินแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ปั๊มปตท ชะอำนะครับ ก็มาชาร์จที่ พี ที ที ชะอำแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้จองไว้ เพราะว่าเข้ามาจองไว้นะ คิวยันสี่โมงเย็นเลยนะครับ ไม่ได้จองแต่ก็ตัดสินใจ walk in มาเพราะค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีคนชาร์จ เพราะสถานะตู้ก็ไม่ยังไม่มีคนชาร์จนะครับ แล้วมาถึงก็จริงๆ ไม่มีคนชาร์จจริงๆนะครับ คือจองกันเผื่อเวลาไว้เยอะมากเลยครับ ก็มาชาร์จอยู่นะตอนนี้เป็นตู้ เอ่อมีหนึ่งตู้นะครับ จุดนี้ก็เป็น เอ ซี มี CHAdeMO มี ซี ซี เอส แต่ว่าฝนตกนะ ผมก็เลยไม่ได้ลงไปถ่ายข้างนอกนะครับ แบตเตอรี่เราเหลือ สองขีดเองนะครับ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ผมก็เลยมาชาร์จอยู่นะ ก็ มัน เนี่ยให้ชาร์จได้ สิบแปด นาทีนะครับ แล้วก็มันจะตัดไปนะ เดี๋ยวเราก็ถ้าไม่มีคนชาร์จผมก็จะชาร์จต่อนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถเลี้ยงกาแฟผมได้ที่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับ